เอ๊ะทำไมไม่มีใครดูคลิปเราเลยล่ะ หลายๆ คนคงจะคิดแบบนี้ในใจใช่ไหมคะ บางคลิปยอดวิวก็เป็นศูนย์ บางคลิปก็มียอดวิวหลักร้อย ผ่านไปสักพักก็ยอดนิ่งเลย เป็นกันไหมคะ วันนี้ค่ะชีจะชวนทุกคนนะคะ มาเช็คกันค่ะว่าคลิปที่ทุกคนทำอ่ะทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทำนะคะ ต้องลองไปเปลี่ยนกันแล้วค่ะ รับรองว่าถ้าเปลี่ยนแล้วผลจะดีอย่างนี้เลยค่ะ มาลองฟังกันดูนะคะ วันนี้เชียวมา สาม ข้อค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ลองมาเช็คกันว่าคุณได้ทำคลิปซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่า ถามว่าพี่ชีคะ แล้วทำคลิปซ้ำมันผิดตรงไหนคะ หรือมันเป็นอะไรไหมผิดกฎอะไรไหม ไม่ผิดนะคะ การทำคลิปซ้ำไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ชี้มองว่าถ้าคุณอยากจะดัง คุณไม่ควรทำคลิปซ้ำกับคนอื่นค่ะ หรือถ้าว่าคุณอยากจะทำซ้ำคุณต้องทำให้ดีกว่าเขาค่ะ อย่างเช่นเขาลิปซิงค์มา คุณก็ต้องทำลิปซิงค์ให้ดีกว่าเขาอีกขั้นหนึ่ง คุณต้องทำคลิปให้ดีกว่าเขานะคะ ประมาณนั้น เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปคุณเป็นคลิปแรกนะคะ เขาอาจจะเคยดูคลิปต้นฉบับ หรือคลิปคนอื่นที่เขาทำได้ดีกว่าต้นฉบับมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วเขาอาจจะมาเจอคลิปคุณเป็นคลิปที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะให้คนมาติดตามคุณ กดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์นะคะ คุณต้องทำคลิปให้ดีกว่าคลิปต้นฉบับมากๆเลยนะคะ ซึ่งอาจจะแบบเหนื่อยนะคะ เพราะว่าคนไทยทั้งประเทศชอบทำอะไรคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะชีก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ create คลิปให้สร้างสรรค์มากๆ แล้วก็ใส่ความเป็นตัวคุณลงไปนะคะ คลิปก็จะได้มีความแตกต่าง และคนก็จะจดจำคุณได้นะคะ ต่อไปมาฟังข้อที่สองกันนะคะ คุณลองมาเช็คดูนะคะว่าคลิปของคุณทำให้ใครดู ยกตัวอย่างนะคะ ครูพี่ลูกกอล์ฟค่ะ เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษถูกต้องไหมคะ เขารู้นะคะว่าคนที่จะมาดูเขาก็คือคนที่ต้องการจะเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง เราต้องตอบให้ได้นะคะว่าคลิปของคุณจะทำให้ใครดู ครูพี่ลูกกอล์ฟ คนที่อยากจะดูครูพี่ลูกกอล์ฟก็เป็นคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษ อยากพัฒนาภาษาอังกฤษ อยากพูดอังกฤษเป็น อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จูนกันติด เนี่ยนะคะ คือการทำคลิปแล้วทำให้ใครดู คุณต้องตอบให้ได้นะคะว่าคุณจะทำคลิปให้ใครดูนะคะ การทำช่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ชีจะทำอีกคลิปหนึ่งมาสอนนะคะ ว่าคุณจะทำช่องอะไรดี หนูจะทำช่องอะไรดี เอ๊ะ หนูอยากทำช่องนี้ดีไหม เดี๋ยวพี่ชีจะทำอีกคลิปสอนแยกไปนะคะ โอเค เรามาฟังข้อที่สาม ข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ ต้องลองมาเช็คว่าคุณภาพของคลิปวิดีโอและก็เสียงนะคะ ดีหรือเปล่า สมมุตินะคะว่าอันนี้คือคลิปของคุณ อันนี้คือคนที่เขาทำตามคลิปคุณ แต่เขาทำได้ดีกว่า ภาพเสียงชัดกว่า คนก็จะไปดูอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาย้อนกลับมาข้อที่หนึ่งนะคะ อย่างที่พี่ชีบอกว่าถ้าคุณทำซ้ำกับของคนอื่น คุณทำได้ดีกว่าหรือเปล่า อย่างในช่องของพี่ชีนะคะ พี่ชีได้ทำคลิปไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แบบว่า เน้นในเรื่องของเทคนิคการตัดต่อ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปอะไรต่างๆ น้องๆสามารถเอาไปประยุกต์หรือว่าเอาไปทำได้นะคะ โดยที่ต้องไม่ Copy ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอะไรก็เหมือนข้อที่หนึ่งอะค่ะ เขาเคยเห็นคลิปของพี่ชีมาก่อนแล้ว คลิปของพี่ชีอาจจะแบบโผล่ในหน้า for you page บ่อยมากๆ บ่อยแค่ไหนน้องๆยังเคยเห็นคลิปพี่ชีถูกต้องไหมคะ แปลว่าน้องๆต้องทำให้ดีกว่า หรือว่าเจ๋งกว่าคลิปของพี่ชีให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะยากตรงนี้ เราต้องมา create คลิปเองนะคะ พี่ชีบอกแล้วนะว่าเราอะต้องเอาไอเดียเอาตัวตนของเราเข้าไปในคลิปให้ได้นะคะ คนจะได้จดจำเรานะคะ โอเค ข้อที่สามยังไม่จบนะคะ เมื่อกี้ยังคุยไม่จบ คุณภาพของคลิปวิดีโอและเสียงนะคะ ยิ่งใช้กล้องหน้าถ่าย TikTok อยู่แล้ว ทุกคนคะ ทุกคนต้องเช็คนิดนึงนะคะ ว่ากล้องหน้ามันอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าเราใช้มือถือในการโทรศัพท์ ในการคุยโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะคะ หรือเอาใส่ในกระเป๋ากางเกง ลองเช็คก่อนที่จะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ว่ามันชัดหรือยังนะคะ หรือเสียงนะคะ มีเสียงแทรกอะไรหรือเปล่า อยู่ในที่ที่แบบคนเยอะหรือเปล่า หรือเปิดเพลงดัง เปิดพัดลมเสียงดัง คือน้องๆต้องเช็คก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาคลิปลงไป โอเค ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อ ลองไปเช็คกันดูนะคะ ว่าทุกคนน่ะติดข้อไหนหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ชีจะมาแนะแนวการเล่น TikTok ให้ฟังอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่ชีไว้นะคะ ใครอยากจะดังอยากจะเป็นดาวใน TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่ชีไว้นะคะ พี่ชีจะมาบอกเคล็ดลับค่ะ ในการทำผู้ติดตาม สองแสน คนภายใน สอง เดือน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย